ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทางช่อง Cat Mew Photo ครับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตร้านของทีมงานพรมแดงนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 4 เดือน 8 นะครับ สินค้าของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นลำไยนะครับลำไยแล้วก็แก้วมังกรนะครับผม พิเศษมื้อนี้ก็แก้วมังกรจะลูกใหญ่กว่าทุกรอบนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ2ลูกโล นะครับ2ลูกโล ลำไยนะครับ ก็จะเป็นลำไยเบอร์6เบอร์7นะครับ ลำไย 1A เนาะ 6A 7A นะครับมื้อนี้นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ลำไยมื้อนี้เขาขายอยู่ที่4โลร้อยนะครับแก้วมังกรเขาขายอยู่ที่6โลร้อย นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมพาพี่น้องมาเบิง ว่าเขาขายหยังนะครับแค่นั้นนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ยังขายอยู่ริมทางริมถนนคือเก่านะครับพี่น้อง
เวทีแสงสีเสียงชุดใหญ่เปิดประเดิม
นะครับ
5 สิงหาคมพบและสัมผัสกับศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่ ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุข
ลำไยมื้อนี้ก็ถือว่าสวย นะครับ เพราะว่าเท่าที่คัดออกมาแล้ว คัดออกมา2ลังแล้วล่ะลังนี้ลังที่2นะครับ ก็บ่ค่อยมี ลูกเน่าลูกเสียนะครับก็มีแค่ลูกแตกเป็นบางลูกนะครับที่ แตกแล้วก็ เป็นน้ำนะครับไปเปื้อนลูกอื่นนะครับเฮาก็ทำการเซ็ต นะครับทำการเซ็ต พึ่งลมจักหน่อยนะครับก็อยู่ได้แล้วนะครับสำหรับลำไยแต่ถ้าทิ่มไว้ลูกที่เปียกเนี่ยอาจจะเน่าที่หลังนะครับก็ ต้องขยันเอาขึ้นมาเลือก สำหรับ ลำไยที่ค้างมือที่เขาขายบ่เบิด นะครับเอามากองมาพึ่ง นะครับ แล้วค่อยเก็บลงก็ได้นะครับสลับซับเปลี่ยนกันขึ้นมากองนะครับกันตากแดดตากลมไหลมันก็ดำ สำหรับลำไยนะครับ ส่วนวิธีการดูแลแก้วมังกรกะ อย่าให้โดนน้ำโดนฝนแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ขายบ่เบิดกะ กลับถึงบ้านก็เอาผ้าคลุมเอาหยังออกนะครับ เปิดกระดาษออกแห้งดีนะครับเพื่อป้องกัน ความชื้นนะครับ นี่นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีแต่ของงามๆเลย นะครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับพอมาอัปเดตร้านให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าทีมงานพรมแดงเฮาขายหยังนะครับขายแก้วมังกรกับลำไยนะครับก็อยู่ ริมทางริมถนนคือเก่ามี แผนว่าจะไปตลาดอยู่นะครับแต่ก็ ขอเบิ่งยอดขายตรงนี้อีกจักหน่อยก่อน นะครับเพราะว่าอยู่ถนนมันมีคู่แข่งหลายคนโพดนะครับมาไปตลาดอาทิ เพื่อได้ขายดีกว่านี้นะครับ ฝากไว้จะมีก้อนนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ